มันหายไปแล้วพี่
นึกแล้วไม่ผิด
พี่รู้เหรอว่าไอ้สามล้อคือใครอ่ะ
ในหุบพญาเสือ มีโจรไม่กี่คนหรอก ที่มีวิชาหายตัว
นอกจากจอมโจรแพแดงแล้วจะมีใครอะพี่
เสือไพร
แปลว่าไอ้สามล้อคือเสือไพรเหรอพี่
ใช่ ข้ามั่นใจ
ลุงสามล้อน่ะเหรอคือเสือไพร บ้า ข้าไม่เชื่อหรอก
ข้ามั่นใจ ว่าชุมโจรของไอ้เสือไพรอยู่แถบเขาฟากขโน้นพอมันใช้เส้นทางนี้
แต่มันหายตัวได้พี่ทำไงอ่ะ
ข้าเตรียมแผนไว้แล้ว พวกเองไม่ต้องห่วง ไปซุ่มรอจับมันตามที่ข้าบอกก็พอ ทำได้ไหม
ได้พี่
ได้ อืมดีมาก แยกย้ายกันไปพักผ่อนได้
พี่ธง ฉันว่าพี่ห่วงแต่กำจัดเสือไพร จนตอนนี้เราแทบไม่มีเงินเหลือเลี้ยงคนในจุมโจรเราเลยนะพี่
อืม เอ็งลืมนางคุณหนูกิ่งแก้วไปแล้วหรือไงวะ
นี่พี่จะปล้นลูกสาวพ่อเลี้ยงมันชายอีกแล้วเหรอ
เออสิวะ พรุ่งนี้สิ้นเดือนน่ะนางหนูกิ่งแก้วมันต้องไปเก็บดอกเบี้ยที่ตลาด ครั้งนี้ เราต้องปล้นให้สำเร็จ
มะลิ เอ็งเจอลุงสามล้อบ้างไหม
ไม่อ่ะ เองมีอะไรหรอ
ข้าก็แค่อยากรู้ว่าทำไมจู่ๆข้าถึงได้หนังเหนียว มีดแทงไม่เข้าเนื้อ
อืมเออ เดี๋ยวข้าเจอแล้วข้าจะบอกให้ อะไรแล้ว
กระเป๋าตังค์ เอ็งอย่ามาทำไข่สือมะลิ อืม เอ็งจะไปไหนอะ
ข้าจะกลับบ้านข้าเบื่อเองแล้วก็เบื่อทั้งหน้าวอกปากแดงด้วย
ฟ้าเปิดโอกาสให้ข้าแล้วเว้ย
พี่ แต่ไอหมอนั่นน่ะ มันเพิ่งชนะการแข่งขันเมื่อวานนะพี่ฉันจำได้
มึงจะหัวหดทำไมวะ มันมาคนเดียวเราสองคน
ครับพี่
แกเป็นใคร
เอ้า จำกันไม่ได้แล้วเหรอคุณหนู เมื่อวันก่อนยังเจอกันอยู่เลยนะ
เสือธง
อุ๊ย คุณหนูนี่จำแม่นจริงๆนะ <laughs>
แกต้องการอะไร
อ้าว ก็เห็นคุณหนูมาเก็บดอกเบี้ย เลยจะขอดอกเบี้ยจากคุณหนูบ้าง
อ่ะโอ้ยคุณคุณสารวัตรครับเอ่อต้องการอะไรครับ
มีใครเห็นคุณกิ่งแก้วไหมครับ
อ๋อ
เห็นเดินไปทางนี้
ไปทางนี้ครับ
ตกลงไปทางไหนกันแน่ครับ
อ๋อ ไม่ต้องแล้วเขางงแล้วไปทางนี้ครับ สั่งอะไรครับ อ้าว
เสือธงไม่รังแกผู้หญิง ส่งเงินมา แล้วพวกข้าจะไป มา
ฉันไม่มีเงินให้พวกแกหรอก เพราะว่าฉันเพิ่งถูกนางเด็กที่ขโมยวิ่งราวไป
ข้าไม่เชื่อ ฮะค้นตัว
พวกแกนี่มันเลวจริงๆเลยนะ รังแกได้แม้แต่กระทั่งผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
ไม่ต้องพูดมากยิงมาเลย
ข้ามันหนังเหนียว ปืนแค่นี้ไม่ระคายผิวหรอก
ยิงมาเลยไพลินยิงมันสิ
นี่ปาก
ถ้าจะทำร้ายผู้หญิง มาดูกับฉันดีกว่า
ยอด
ฝากหน่อยนะครับ คุณนายสะอาด
มา เฮ้ย เฮ้ย เอากระเป๋า
ได้พี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เฮ้ย ถอยเว้ย
ไม่ต้องตามไปค่ะยอด
พี่พี่ดูนั่น
ในที่สุด ฟ้าก็เปิดทางให้ข้ามาเล่นงานเอง ที่เสือไพร